พร้อมไหมครับ พร้อมแล้วกราบเรียนเชิญเลยครับ แล้วก็ สำหรับท่านที่ เป็นเจ้าภาพจุดเทียนโอ่งน้ำมนต์นะครับให้เตรียมตัวเลยนะครับ ให้ยืนประจำโอ่งเลยนะครับ รู้สึกว่าคุณสมหมายพรขำนี่จะจุดแล้วเนาะ พร้อมไหมครับถ้าพร้อมก็เตรียมตัวเลยนะครับคุณปาริดาพบคุณดีนะครับเจ้าภาพจุดเทียนโอ่งน้ำมนต์
มามุมมามุมถอยไปอย่ามาถ่าย ออกไป
คุณแม่ลำดวนแม่ค้าพบสุริยา คุณอรพงษ์ปัญญา
<laughs>